ร้านที่เราจะมากินกันก็คือร้านขนมหวาน อ่าบัวลอยนะครับ ถิงถิง
นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราจะได้กินบิงซูจับเลี้ยง
เคยกินแต่เอาเอามือขูดน้ำแข็งในตู้เย็นน่ะสมัยเด็กอ่ะเออแล้วก็มากิน นุ่มมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่
ถิงถิงครับผมร้านอะไรเอ่ยถิงถิงนี่
ค่ะ เป็นร้านบัวลอยน้ำขิง เป็นร้านของหวานเพื่อสุขภาพร้านหนึ่ง
อ่าฮะ ใช่
ที่เขาเพิ่งมาเปิดสาขาที่หาดใหญ่เขาก็มีหลากหลายสาขา มีที่นครปฐมอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปไปดูข้อมูล
โอเคไปดูข้อมูลกันเอา
เนาะ ใช่ แล้วก่อนเข้ามาก็คือวันที่เรามาตอนที่เรามา มันมีคิว ก็เดินเข้ามาที่ร้านใช่ไหมคะ ไปจับบัตรคิว แล้วก็ยืนรอหน้าร้านแป๊บหนึ่งพอเข้ามาปุ๊บ ก็จะได้เหมือนเป็นใบ คิว อาร์ code นี่นี่นี่
นี่ เป็นใบนี้มัน คิว อาร์ code
อืม แล้วเราก็สแกนสั่ง
ใช่
หรือว่าถ้าอ่ะยังไม่รู้ยังไงก็ดูเมนูได้
นี่เป็น
ใช่
เมนูของทางร้านนะครับซึ่งเมนูของทางร้านเนี่ยจะมีแบบอ่าอ่าขนมหวานหลากหลายเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นพวกบิงซูต่างๆนะครับที่ขึ้นชื่อของเขานะครับ
Mix and match ได้
ถูกต้องเราสามารถจะ mix and match ได้หลากจะอ่า add topping อะไรเพิ่มเติมไปก็สั่งได้เลยนะครับ
ใช่
แล้วก็นอกจากมีบิงซูแล้วก็จะเป็นนี่ มีพวกบัวลอยนะครับผมบัวลอยน้ำขิงหรือว่า อ่าเฉาก๊วยอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับผมแล้วก็มีไอศกรีมด้วยนะครับ นอกจากสองอย่างนี้แล้วนี่แผ่นเล็กนี่นะฮะก็จะเป็นอ่าอะไรเอ่ยชาไข่มุกเครื่องดื่มนั่นเองนะครับผมก็เหมือนกันสามารถที่จะสั่งมาแล้วก็ add topping ได้ด้วยจะใส่เป็นบัวลงบัวลอยไข่มุกหรือว่าท็อปปิ้งอื่นๆแปะก้งแปะก๊วยอะไรเยอะแยะมากมายครับผมก็สามารถจะเลือกทานกันได้นะครับเยอะแยะมากจริงเมนูที่นี่ mix and match ได้หลายๆอย่าง
ซึ่งคอนเซปต์ของร้านน่ะก็คือหวานน้อยสุขภาพดีหมื่นปีหมื่นหมื่นปีตามที่เขาแปะป้ายไว้อ่ะเดี๋ยวเราไปลองชิมกันดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ ไปกัน ลองชิมเลยไหม
ฮะชิมเลยเหรอเดี๋ยว
หรือว่ารอ
รอรอได้ครับเดี๋ยวรอให้
มาแล้ว
มาทุกเมนูก่อน ครับ
อันนี้คือ
นี่คือบิงซูนะครับผม นี่บิงซูนมสดนะฮะ แล้วก็ใส่ปาท่องโก๋แล้วก็แปะก๊วยแล้วก็มันส้มด้วยนะครับ
อันนี้เป็นท็อปปิ้งที่เรา add มา คือเราเลือกบิงซูรส flavor เป็นนมสด แล้วก็เอ่อเพิ่มแปะก๊วย
อ่า
เพิ่มมันส้ม
มันส้มนะครับแล้วก็มีปาท่องโก๋เหมือนเดิมนี่
แล้วก็มีปาท่องโก๋ เริ่ม
เริ่ม
มาขออนุญาตนะคะ
ไว้นะคร
ขออนุญาตันะคะ
บ
เริ่มจากอะไรก่อนอ่ะพี่เกมชิมอันนั้นก่อน
อันนี้โอ้โหแบบ แค่เอาช้อนเสียบมาแล้วก็ยกขึ้นมาคือความฟูความนุ่มของมันอ่ะติดช้อนมาเลยเย็นด้วย
จริงเหรออ่ะมาเริ่มเดี๋ยวมันจะละลายอันนี้คือบิงซูนมสด
ดูดิดูดิดูดิ ใช่มีนมสดแล้ว
เดี๋ยวชิมนมเปล่าๆก่อน
ใช่ เป็นไงบ้าง
รสชาติดีหวานน้อย
อืม
มันส้ม
ใช่ เป็นรสชาติออกรสชาตินมนมสดจริงๆอ่ะ
อืม
หวานน้อยแล้วก็อ่า นุ่มมาก
โอ้โอ้นุ่มนุ่ม
นุ่มๆจริงๆนุ่มเหมือนกินหิมะ
เธอเคยกินหิมะเหรอ
อืม เคยกินแต่เอาเอามือขูดน้ำแข็งในตู้เย็นน่ะสมัยเด็กอ่ะเออแล้วก็มากิน
เด็กสมัยนี้ยังทำกันอีกไหม
มันไม่มีแล้วเลยสมัยนี้น้ำแข็ง
อืม
ตอนนี้โอเคครับ
อืม
ดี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 
ต่อมามา
โอเค เชิญครับ
อันนี้เป็นนมสดเดี๋ยวเราจะชิมโซนนมสดเขาก่อน
อืมโอเค
เฮ้ย
รสชาติเป็นไงบ้าง
มันไม่ใช่นมสดแบบมันไม่ใช่ feeling เหมือนเรากินนมนมสดรสจืดอ่ะ อ่ะมันไม่ใช่ feeling ที่เรากินนมสดรสจืดคือเหมือน เขาปรุงรสนมมาด้วยเขาเหมือนเขาผสม นม มันเป็นนมสดใช่ไหมแล้วเขาก็ผสมนมนมจืดอะ
ใช่ อ๋อ
นมข้นจืด
ผสมลงไปด้วย
ใช่นมเนี้ยเขาผสมมา
ทำให้ทำให้เกิดความมันไงเอานี่ครับมาอีกแล้วครับ
ใช่ อันนี้คือเป็นบิงซูน้ำลำไยเอาจับเลี้ยงใช่
จับเลี้ยงครับผม
มีเพิ่มรากบัวเพิ่มเฉาก๊วยแล้วก็เพิ่มพุทรา
ใช่
ใช่
นี่นะครับ
ดู healthy ไหม
ใช่นี่เดี๋ยวกลับมาถ้วยนี้ก่อนเดี๋ยวขออนุญาตชิม
healthy อ่ะ
ไข่มุกนะครับดูว่ามันจะเหนียวหนึบเปล่า
โอเค
ไข่มุกสีดำเนาะ
เดี๋ยวเราชิมเป็ดกล้วยนะ
อืม ไข่มุกมีความแบบเนื้อนุ่มนิ่มมาก อร่อยครับแล้วก็เม็ดไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป พอดีพอดี ไข่มุกอร่อยครับไข่มุกอร่อยจริงๆ
จริง
ใช้ได้
อันนี้ถ้วยนี้ก็คือ บัวลอยเหมือนกันแต่ว่ามีอุ้ย เขามีเต้าหวยด้วยถ้วยนี้
ว้าว
นี่นี่ทุกคนดูเต้าหวยอ่าใช
นี่เต้าหวยนะครับ
่
แล้วก็มี
อันนี้ก็บัวลอย
ใช่เป็นบัวลอย
เดี๋ยวเราจะมาชิมเต้าหวยกัน
นะฮะ
พี่เกม
มาชิมด้วยกัน
มาเดี๋ยว สาวกเต้าหวยอย่างเรา
เป็นเต้าหวยนมสดไหมครับอันนี้
เต้าหวยเต้าหู้ค่ะ
เต้าหวยเต้าหู้เหรอครับ เดี๋ยวลองชิมดู
เฮ้ยเธอคือพอกินเข้าไปปุ๊บอะเต้าหู้เลยตะโกนออกมาเลยว่าเต้าหู้
อืม ใช่มันคือเต้าหู้คือเต้าหู้จริงๆอ่ะ
จริง
คือรสชาติเต้าหู้
จริงคือเต้าหู้จริงๆอะ
คือคือใช่ใช่นั่นมันเต้าหู้จริง
อร่อยอร่อย เอออร่อย work work
เดี๋ยวขอขออนุญาตกินกินบัวลอยหน่อยยังไม่ได้กินบัวลอยเลยด้วยนี้
ใช่อ่ะ อันนี้มันมีไส้อะไรนะ
ดูนี่ บัวลอย อันนี้เป็นไส้อะไรครับ
มันมีโอนีแปะก๊วยกับงาขาว
จำไม่ได้แล้ว อ๋อโอเคเอานี่ไปไว้กับงาขาว
เดี๋ยวเราลองดูว่าเป็นไส้อะไร
งาขาวครับ
งาขาวโอเคสีเหลือง มาเดี๋ยวเราจะไปถ้วยต่อไป
ได้ได้รสชาติไม่หวานจนเกินไปรสชาติพอดี
อ่ะถ้วยถ้วยต่อไป บิงซูจับเลี้ยง นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราจะได้กินบิงซูจับเลี้ยง ที่ไม่ใช่
จับแล้วเลี้ยงด้วยนะ
ได้
โอเคเดี๋ยวเรากินกัน
ค่ะ ขอตัวไปกินกันก่อนเนาะ
ครบหมดแล้วก็ได้เวลากินกันแล้วนะครับโอเค
ใช่ ขอตัวไป ใช่โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันนะ
เจอกัน
ตอนนี้ก็คือนั่งหลังตรงนะ
อยากได้เย็นๆจับเหลียงต้มเย็นๆอย่าลืมโฆษณาต้องเข้าแล้วนะครับ
จับเลี้ยง อ๋อเสียบอยู่นี่โอเคโอเค ก็คือหมดไปอย่างรวดเร็ว
ต่อไปอีกแล้วนะครับ
ใช่อย่างรวดเร็ว ต่อไปก็เดี๋ยวเราจะไปคิดเงิน
อ๋ออย่าลืมลืมบอกไป ที่ร้านนี้เขามีน้ำชาให้
เราจะคิดเงิน เงินตรงนี้ไหม
คิดเงินได้ครับ คือเขาจะจ่ายแบบ คิว อาร์ code เนาะ
ใช่ สองแปดสามโอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผมก็จบไปอีกแล้วนะครับสำหรับร้านขนมหวานอีกหนึ่งร้านนะครับก็คือร้านนี่ถิงถิงนะครับผมสำหรับร้านขนมหวานหรือว่าร้านอาหารต่อไปที่เราจะไปรีวิวจะเป็นร้านไหนร้านใครแล้วก็จะไปกินอะไรกันก็ติดตามชม ใน อี พี หน้าเนาะ
บายบาย
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายเจอกัน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง iYOD ด้วยนะคะ
ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย